ฟันสวยนี้ได้แต่ใดมา
ได้แต่ใด
เป็นเด็กฟันเหยินมาก
กูมีเขี้ยว อ่า
กูมีเขี้ยวแวมไพร์ทั้งเหยินออกมาและมีฟันที่ซ้อนข้างในสามชั้นกูจัดฟันสิบสองปี
การที่แม่กูอะบังคับให้กูดัดฟัน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน investment ที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของกู
ฟอกสีฟัน
อุ้ยกู
มึงมี
กูทำ
เคย
ความเกี่ยวไหมที่ว่าเป็นดาราเขาบังคับให้ทำ
ทรมานขั้นสุด
กูเคยโดนบังคับฟอกฟัน เหมือนมันเอาลมจากขั้วโลกเหนือมา
ทะลุทะลวงผ่านเข้าไปที่ฟันของมึงกูเกลียดฟันตัวเองมาตลอดกูไม่เคยมีความมั่นใจในรอยยิ้มและกูเป็นคนฟันผุง่ายมากมันต้องทำ
ทะลุ ฟันมึง
Veneer เพื่อให้เปลี่ยนรอยยิ้มเปลี่ยนหน้า
ไหนเล่าสิ อ่ะไหนเล่าสิ ฟันสวยนี้ได้แต่ใดมา
ได้แต่ใด จริงๆพวกเราทำแทบจะทุกส่วนของร่างกายแล้วนะผมเอยหน้าเอยแต่ว่าคือฟันเนี่ยเป็นจุดเดียวที่พวกเราไม่เคยพูดถึงเลยแต่ฟันเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆมีคนถามเรามาเยอะมากเหมือนกันว่าพวกพี่ทำอะไรบ้างดูแลเมนเทนฟันกันอย่างไรบ้าง
อืม
ก่อนอื่นเลยมาเริ่มเปิดที่พวกเราเคยมีปัญหาเรื่องฟันอะไรบ้างดีปะ
ย่อ เออ เออเออเออ
อ่ะของกูคือเป็นเด็กฟันเหยินมากตามรูปนี้เลยค่ะเป็นฟันกระต่ายสองอันนี้มันแบบใหญ่มากเลย
เออ ของกูตามมาติดๆกับมึงเลย ฟันกระต่าย ใหญ่มาก ปีเถาะล้วนๆ แล้วนอกจากจะเป็นกระต่ายแล้ว กูเป็นกระต่ายดุ กูมีเขี้ยว
อ่
กูมีเขี้ยวแวมไพร์
เฮ้ย
า
อ่ะตามรูปนี้
กูมีเขี้ยวแวมไพร์อืม
แต่ของกูน่าจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฟันเยอะที่สุดกูเป็นคนที่มีฟันเกทั้งเหยินออกมาและมีฟันที่ซ้อนข้างในสามชั้นเข้าใจปะ
ตึง
มึงเป็นปลาฉลามเหรอ
มึงมีฟันมึง่มีฟันสามชั้นจริงๆหรอ
ใช กูมีฟันสามชั้นคือถ้าเกิดว่ามึงเลียอะไรอย่างเงี้ยมึงจะสัมผัสได้ว่ามีฟันซ้อนข้างในและก็มีฟันซ้อนข้างใน
เออ เหี้ย
อีกชั้นหนึ่งข้างล่างก็เป็นเหมือนกัน
อ่ะเริ่มที่เคสง่ายก่อนของกูกูจำได้เลยก็คือพอกูฟันเหยินเขาน่าจะถอนฟันกูสี่ซี่จัดไปจัดมาแล้วก็เข้ากันแล้วกูจำได้เลยว่าตอนเด็กอ่ะมันฮิตที่ฟันเล็กแล้วจัดฟัน
โอเค
ใช่
เออ
แต่กูอ่ะฟันใหญ่มันไม่น่ารักกูจำได้เลยว่าเวลาจัดเสร็จอ่ะทำไมฟันหน้ากูมันต้องเป็นไซส์เดิม
ใช่ อืม
เออ
กูบอกว่าช่วยเฉือนออกหน่อยได้ไหม
ให้ไม่ยาวมาก
มึง
ให้ไม่ยาว
ไม่ใหญ่
กรอ
เกินไปแต่เขาเคยสอนกูมาคำหนึ่งว่า
ว่า
อยากเหมือนม้าหรอกูแบบม้าทำไมอ่ะ
ทำไมมันทำไมอ่ะ
มึงเคยสังเกตป่ะม้าฮี่อ่ะฟันมันเท่ากัน
ฟันมันใจอ๋อ
ระดับมันเท่ากันหมด
ใช่เห็นป่ะมนุษย์เราอ่ะมัน
อ๋อ
มันจะมีความเหลื่อมล้ำอ่ะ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 
จะเป็นแบบฟันเหลื่อมล้ำมันน่าเห็นนะยิบก็เหมือนกันเห็นนะ
เออ
เออเออ
อ่านจะ
สั้น
มันจะไม่
อ๋อ
มาก่อน
เท่ากัน
สั้น
แต่ถ้าทุกอย่างสั้นเหมือนกันนะคือเหมือนหมาเออกูก็เลยอ้าวโอเคไม่ได้เป็นอะไรก็เลยเป็นคนฟันใหญ่ที่ตอนนี้แค่หุบเข้าไปของ
อันนี้จะต้อง
อืม
อ่ะ
มึงอ่ะ
พูดถึงจัดฟันขอถามหน่อยว่าพวกมึงเคยจัดฟันมาทั้งหมดกี่ครั้ง
กูสาม
สาม
กูสอง
ของของมึงทำยังไงของมึงเอาฟันออกเหมือนกันปะ
ใช่ มีเอาฟันคุดออกทั้งหมดสี่
กี่ซี่
แล้วระหว่างนั้นก็คือแบบจัดไปด้วย
เออ
แล้วพอมีคุดก็ถอนคุด แล้วก็แบบเลื่อนเข้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ของกูอะแน่นอนกูมีเขี้ยวเนาะ
อ่า
แล้วเขาก็ถามว่าอันเนี้ยจะเก็บเอาไว้อย่างนี้ หรือว่าจะดึงลงมาดี
ให้มันเท่ากัน
บางคนเขาก็ชอบ เขาก็มองว่ามันน่ารักอะไรเงี้ย
เออ
แต่คือตอนนั้นกูรู้สึกว่าแบบเอาลงมาดีกว่า
no แล้วฟันหน้าเป็นฟันหน้าเดิมไหม
ฟันหน้าก็คือฟันนี้เลย ที่ตอนแรกมันใหญ่มากๆใหญ่มากแล้วก็เหยินออกไปมากๆ
ตอนนั้นดูใหญ่มากนะ
ก็คือเขาก็กดเข้า แล้วของกูอะมีการเฉือนออกนิดนึง แต่เฉือนไม่ให้มันเท่ากันหมดแต่เฉือนเพื่อให้มันดูแบบไม่
อ่า
balance มากขึ้น
ได้ ไม่ได้ outstanding กว่าเพื่อนๆอะไรอย่างงี้
อ๋อเหตุผลที่กูจัดฟันคือกูมีปัญหาตั้งแต่เด็กเพราะว่าแม่กูขายของอ่ะแม่กูก็ไม่ค่อยมาดูแลกูก็จะนอนแล้วก็กินนมกูเป็นคนเด็กฟันผุมากกูหาหมอฟันตั้งแต่เด็กมากๆเพื่อจะถอนฟันเลยนะเพราะเป็นฟันผุกูก็กลายเป็นเด็กที่มีหมอฟันแบบเฉพาะตัวเพราะเขาจะต้องดูแลกูว่าฟันผุอีกแล้วฟันผุอีกแล้วมอนิเตอร์ว่าฟันซี่ไหนผุบ้างอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกที่กูจัดฟันเพราะว่ากูมีปัญหาเรื่องการเคี้ยวเพราะว่า
เออ ของมึงอะ
อืม
มันเริ่มสบไม่ได้เพราะมันมีหลายชั้นนึกออกปะตอนนั้นนะมึงกูเป็นคนแรกในโรงเรียนกูจำได้เลยว่ากูประมาณ
ว้าว
เออ
ปห้าปหกตอนนั้นไม่มีสีการเลือกเหล็กดัดฟันของกูไม่สามารถเลือกสีได้ยังไม่ถึง generation ที่มีสีเอางี้
ว้าว
อ่ะอ่ะเพราะพี่ปายเขาโตกว่าเรา
อ่าแล้วกูก็ดัดฟันแทบจะคนแรกๆของโรงเรียนหมอก็คือพอเห็นฟันกูปุ๊บก็เลยขอกูเป็น
เออ
case study ที่จะส่งไปเพราะเขากำลังเรียนทำปริญญาโทปริญญาเอกของเขากูจัดฟันสิบสองปีนี้
ทำไมต้องนานขนาดนั้น
เพราะว่ามันยากมันเป็นกรณีที่กูต้องค่อยๆดึงดึงเสร็จต้องดึงข้างในออกมาแล้วกว่าที่ฟันข้างในอ่ะมันจะเข้ามาแทรกได้ก็ต้องดึงอีกกว่าจะทำข้างบนเสร็จกว่าจะมาทำข้างล่างกว่าฟันมันจะสบกันให้กูเป็นมนุษย์ปกติ
อืม
ตอนนั้นถ้าไม่เห็นในรูปก็ดูเป็นเด็กสวยคนหนึ่ง
ปหกกูไม่มีรูปยิ้มเห็นฟันเลย
โอ
เอาเป็นห้น้าตาน่ารักเนี่ยแหละแต่เป็นอย่างเงี้ย
แต่แม้แต่ไม่ยิ้มเห็นฟันเลยแล้วกูก็ไม่มั่นใจเลย
อะกลับมาที่เรื่องฟันอ่ะมันเป็นบอกเกิดแรกของใบหน้าอันนี้จริงเป็นบุคลิกภาพที่ดีที่สุดเพราะว่าเวลาคนอมๆอะไรไว้อะหรือทำอะไรได้ไม่สุดอะเขาไม่มั่นใจเว้ย
ใช่ แล้วหลายๆครั้งมันไม่ใช่แค่ฟันมันรวมไปถึงกลิ่นปากด้วย
อืม อืม
อืม
อะไรอย่างนี้
สำหรับกูนะกูรู้สึกว่าการที่แม่กูอะบังคับให้กูดัดฟันทั้งๆที่ตอนนั้นนะกูเกลียดมากๆเพราะมันเจ็บเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน investment ที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของกูกูขอบคุณแม่มาก
อันนี้ agree อันนี้ agree เหมือนกันของกูจำได้เลยว่าแม่ของพี่ดังพันกรเออปะตุ้มเป็นคนบอกแม่กูเหมือนกันว่าออนถ้าเกิดอยากเปลี่ยนชีวิตให้ลูกจงพาลูกดัดฟัน
เหมือนกัน
ๆหวี
กราบ
กราบมึงดัดฟันครั้งที่สองเพราะอะไร
เพราะว่ามันเด้ง
อ๋อมัน
อืม
มันมีการเคลื่อนอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมฟันหน้าข้างหนึ่งอ่ะมันเหมือนโดดออกมา
เด้ง อ่าแต่ของกูคนละกรณีกูเนี่ยจัดฟันครั้งแรกมันเด็กมาก
เออ
ทีเนี้ยกูจัดฟันครั้งที่สองเพราะว่ามันเบี้ยวเพราะว่าตอนที่กูจัดฟันรอบแรกไม่ได้ถอนฟันคุดนะแต่พอโตขึ้นมาฟันคุดมันเริ่มขึ้น
มันก็มาละ
อืม
แล้วมันเบียดฟันข้างล่างกูให้มัน
มันมา
เอ เอ็น
ล้มล้ม
มันก็เลยกลายเป็นว่ากูต้องถอนฟันคุดและจัดฟันใหม่ครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามที่จัดเพราะว่าทำวีเนียร์แล้วก็ถึงมารู้ว่าอ๋อจริงๆอ่ะถ้าจะทำวีเนียร์ถ้าเป็นหมอที่ดีจริงๆโครงสร้างของฐานสำคัญมากที่จะทำให้กูอยู่ได้
อืม
last long
อ่ะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจัดฟันและถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่มั่นใจไม่ว่าจะเป็นเกย์หรือฟันเหยินหรืออะไรข้อสองขอย้ำว่าเวลาจัดฟันต้องดูแลให้ดี
ด้วย อืม
เพราะว่าถ้าดูแลไม่ดีกลายเป็นว่าเวลาเอาออกมากลายเป็นมีคราบหินปูนบางคน stain อยู่ยาวนาน
อ๋อใช่ใช่ใช่ อืม
ใช่และ
มาก
อืม
ฟันผุง่ายมาก
ใช่นะคะ แล้วก็กลิ่นปากที่หมักหมม ข้อสามถ้าคุณจัดฟันคุณต้องมีการดูแลรักษาที่ดี เช่นการใส่รีเทนเนอร์ มันจะช่วยล่นเวลาในการที่มันจะเด้ง มาอธิบายกันนิดนึงนะคะ จัดฟันเนี่ยมีหลายแบบ คือการจัดฟันแบบธรรมดาเป็นยุคพวกเราจัดก็คือเหล็กอยู่ข้างนอก
เหล็กอืม
ใช่
มีจัดฟันแบบข้างในก็คือเหล็กอยู่ข้าง
อยู่ข้าง
อยู่ข้าง
ใน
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 แล้วมีจัดฟันแบบ Invisalign คือแบบไหน
ใช่ Invisalign มันคือมันเป็นถาดครอบมา
อืม
มึงต้องไปสแกน
อืม
พิมพ์ต้องไปพิมพ์
ฟันแล้วก็ไปพิมพ์แล้วก็ส่งไปที่ต่างประเทศเขาก็จะมาเลยว่า
อืม
week นี้มึงต้องใส่เจ็ดวันใส่เสร็จปุ๊บมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนเพื่อให้มันเข้าล็อก
อืม เปลี่ยนเซต
อืม
ตามแบบของเขา
แล้วก็ไปศึกษากันเอาว่าใครสามารถ afford ได้ในแบบไหน
ใช่กูขอบอกอีกนิดนึงเป็นความรู้เพราะหลังจากที่กูจัดฟันมาสิบสองปีเนาะการจัดฟันมึงต้องดูก่อนนะว่าถ้ามึงอยากสวยเรื่องหน้าเล็กลงไม่เล็กลงมันต้องดูก่อนว่ามึงหน้าใหญ่จากอะไรเช่นหน้าใหญ่จากกราม
อ่า
กรามกับฟันเนี่ยคือคนละส่วนกันนะ
คนละส่วนคนละส่วน
อืมอืม
กรามคือช่วงโครงหน้าแต่ฟันมันก็คือฟันเข้าใจไหมมันคือแยกกันฟัน
เออ เออ
อืม
กรามก็ไม่ใช่กรามคือแยกกันนะคะ
อืม
ไม่ชอบฟัน
อืม
กรามไม่ใช่กรามดังนั้นคือถ้ามึงอยากจัดฟันสวย
กรามไม่ใช่กราม
complete จริงๆเขามีแบบเฉพาะทางที่ดูแลเรื่องการตัดกรามและจัดฟันไปพร้อมกัน
อุ๊ยอันอันนี้น่าสนใจ
อุ้ย
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่
ทีหลัง
advance มากสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมึงอยากที่จะสวย complete เพราะบางทีอ่ะมึงจัดฟันแล้วแต่กรามมึงไม่ได้ถูกปรับแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคลินิกที่จะทำได้อ่ะ
เออ ใช่บวกบวกกับที่กูบอกว่ายุคนั้นเป็นยุคที่หน้าพวกเรากำลังจะเปลี่ยนเป็นสาวขึ้นด้วย
อืม
เออ
มันเลยเหมือนค่อยๆลงล็อกทุกคนเลยรู้สึกว่าการจัดฟันเปลี่ยนหน้าจริงๆแล้วเอออยากเข้าใจผิดจบได้ที่เรื่องจัดฟันนะคะสิ่งหนึ่งที่สำคัญกูอยากถามแต่กูไม่เคยทำนะคือการฟอกสีฟัน
อุ้ยกู
กู
มึงมีความ
เคย
ทำ
คิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
กูไม่รู้ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีมันเป็นอย่างไรแต่ตอนที่กูทำมันเสียวฟันมากๆทรมานขั้นสุด
เกี่ยวไหมที่ว่าเป็นดาราเขาบังคับให้ทำ
มันไม่ได้มีการบังคับแต่เวลาที่มึงเห็นตัวเองฟันเหลืองอะมึงจะไม่มั่นใจอยู่แล้วเว้ยมึงเข้าใจปะ
อืม
จริงเหรอ
มันกูเคยโดนบังคับฟอกฟัน คือกูอะเป็นคนที่กูรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กอะกูเป็นคนชอบอมนมเหมือนไอ้ปายมากๆกูชอบกินนมมากกว่าน้ำเป็นตอนเป็นวัยรุ่นน่ะคือกูอะติดกาแฟมาก
เออ
แล้วคนที่กินกาแฟบ่อยๆหรือโกโก้อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นสีดำๆอะมันมักจะมีคราบที่เหมือนค่อยๆสะสมอะ
เออ
อืมใช่
มึง มาอยู่บนแบบบนฟันตามกาลเวลา
ทำให้ฟันเหลือง
เออ
แล้วตอนนั้นน่ะเล่นละครใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเขาบอกว่าเอ้ยในกล้องเหมือนคือฟันแบบมันดูสีเหลืองมากเลยยิ่งเวลาจัดไฟจัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้
ฟันมันเหลือง อืม
เพราะฉะนั้นจงไปฟอกฟันซะซึ่งกูก็จ่ายเงินเองอะไรเองแล้วก็เจ็บเอง
เขาใช้คำว่าอะไรด้วยนะเป็นนางเอกห้ามฟันเหลืองอะไรนะ
ใช่เป็นนางเอกต้องไม่ฟันเหลืองก็เลยเหมือนแบบอ่ะโอเคก็ได้อะไรเงี้ยก็ลองดูจำได้เลยไปกับแม่แม่พาไปเฝ้ามันก็คงไม่มีอะไรหรอกก็เลเซอร์แล้วตอนทำอ่ะไม่เจ็บเลยนะตอนทำก็คือเหมือนก็เหมือนเป็นแสงเลเซอร์อะไรไม่รู้มัน
เอางี้เขาเขาจะทาอะไรสักอย่างให้มึงแล้วเขาก็จะให้มึงอ้าปากเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาเลเซอร์มาฉายตรงนั้นแล้วเขาก็จะทาให้มึงอีกฉายวนอยู่อย่างนั้นอะ
สักอย่างอ่ะ อืม เออ
แต่ตอนทำเสียวไหม
ตอนทำไม่เสียวเลยเฉยๆประมาณห้ารอบอะมันก็จะใช้เวลานานแล้วมึงก็จะอ้าปากหาอีกประมาณสองชั่วโมงชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ไม่
เออ
แล้วไง
อ่ะแต่ที่มึงบอกตอนนั้นไม่เจ็บแต่มันมาเจ็บตอนไหน
ของกูนะ ตอนนั้นก็แบบก็เฉยๆนี่ก็โอเคอะไรเงี้ยทีนี้พอก้าวออกมาเท่านั้นแหละแม่ขับรถไปส่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีอาการเสียวฟันนะคะโดยเฉพาะ สี่ห้า วันหรือวีคแรกกรุณางดกินน้ำเย็น
เออ เออ
งดกินน้ำที่มีสีแล้วก็มันจะมีการเสียวฟันมากหน่อยในช่วงแรกนะคะก็ทนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยกูก็แบบเดี๋ยวมันก็คงมาแหละก็เตรียมใจไว้ละปุ๊บนั่งกำลังจะกลับบ้านเลยเฮีย
อ้าปากไม่ได้
อืมมึง
อย่างนี้เลย
feeling กูขอ
feeling คือลมผ่านปัดไม่ได้เลย
กูขอบรรยายว่ามันเหมือนมันเอา air flow เป่าไปที่ฟันของมึงแบบทะลุทะลวง
เหมือนมันเอาลมจากขั้วโลกเหนือมา concentrate ให้มันเป็นเหมือนสายลมเล็กๆแล้วมันก็แบบมา
ใช่ ทะลุทะลวงผ่านเข้าไปที่ฟันของ
ทะลุ ฟันมึง
ทั้งๆที่มึงไม่ได้โดนลมมึงพูดเอง
มึงทุก ไม่โดนอะไรเลย
มึงกูไม่ได้นั่งอ้าปากอย่างนี้เหรอไม่เพราะคนเราก็แบบปกติอย่างเงี้ยแค่อย่างเงี้ยแค่แบบปากเจอๆนิดๆอะอยู่ดีๆแบบเซนซิมากคือแบบเหมือนเจออากาศนิดนึงคือเหมือนแบบเหมือนโดนมีดกรีด
ไม่โดนอะไรเลย
แล้วใช้ชีวิตยังไงกินข้าวยังไง
ใช่
ปุบปากตลอดเลยแล้วสิ่งที่กูทำกูก็หันไปหาแม่แบบแล้วกูไปปิดแอร์
มันไม่ได้
กูปิดแอร์ที่ที่ตกอีหน้ากระจังรถอะกูแบบ
แต่มึงรู้ใช่ไหมว่าจริงๆแอร์มันไม่ได้เข้าไป
ไม่รู้แต่คือตอนนั้นกูเหมือนกูรู้สึกเหมือนแบบ
แต่ feeling อะมันเหมือนเป็นแอร์มันเข้าไปเว้ย
แล้วแปรงฟันยังไงอะเจ็ดวัน
โอ้โหทรมานมากอดทน
โอ้โหทรมานมาก อดทน
กูฟอกสีฟันครั้งเดียวในชีวิตเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละ
กูไม่อยากทำอีก
กูกูไม่รู้ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีมันเป็นเช่นไรถ้าใครรู้รบกวนช่วยพิมพ์มาด้วยเพราะกูไม่
อืม
กูไม่กล้าแล้วกูถือว่าโชคดีมากนี่คือฟันสีจริงดีไหม
กล้าทำ เออ
ดี
ดีแล้วจะบอกว่าหลายอย่างมันเป็นตัวกระตุ้นให้ฟันมึงเหลืองขึ้นเรื่อยๆตอนนี้มึงอาจจะไม่รู้สึกว่าเหลืองแต่พออายุมากขึ้นมันจะเหลืองขึ้น
กูกลัวกูรู้สึกว่ามันจะเหลืองขึ้นเพราะว่ากูเริ่มชอบกินไวน์แดงกูเริ่มชอบกินกาแฟตอนนี้สิ่งที่กูทำได้มากที่สุดก็คือพยายามแปรงฟันหลังจากกินอะไรพวกนั้น
เออ
อ่ะกู
นั่น
อ่าจะ
ว่าช่วยนะ
คือวิธีการดูแลข้างต้นนะคนที่มีฟันเหลืองบางทีใส่เสื้อขาวแบบเนี้ยจะเห็นเลยนะว่าแบบ
ช่วย มันชัดเจน
มันชัดแล้ว
แต่กูเป็นคนหนึ่งที่ฟันเหลืองนะเมื่อก่อนกูบอกไว้ก่อนกูเลยต้องฟอกฟัน
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะก็ลองดูว่าฟอกฟันเหมาะกับเราไหมหรือถ้าฟอกเราต้องดูแลยังไง
แล้วฟอกมันไม่ได้อยู่ได้แบบ last long นะ
ไม่ไม่
คือมันจะอยู่ได้ช่วงหนึ่งถ้ามึงใช้ชีวิตแบบกินกาแฟอะไรเงี้ยมันก็กลับมาเหลืองอีก
เนี่ยอย่างเงี้ยมึงก็กินกาแฟแล้วมันมีความเหลืองอะไรขึ้นไหม
นี่คือเหลืองขึ้นมาเยอะแล้วนะสำหรับกูอะ
แล้วจะทำอีกปะ
ก็ไม่กล้าก็หลอน
อ่ะงั้นดูว่าปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีอะไรก็ลองพิมพ์มาแล้วกันนะ
ช่วยมา confirm หน่อยนะว่าไม่เจ็บแล้วแบบอันนั้นคือแบบเก่าแล้วค่ะพี่แล้วเราจะได้เปิดใจ
โอเคงั้นข้อสองก็คือการฟอกสีฟันนะคะก็สามารถทำให้บุคลิกเราดีขึ้นได้
อืม
ใช่
แต่วันนี้เราอยากมาคุยเรื่องนี้จริงๆเพราะพี่ปายไปขั้นกว่าอีกกูชอบมากเลยที่ปายจะพูดในคลิปหลายๆคลิปว่ารู้หรือว่าว่าฟันที่เห็นไม่ใช่ฟันของกู
อันนี้แหละ
ไม่ใช่กวนกู
อะไรอย่างเงี้ย
เออฟันเราไม่ใช่ของเรา
ไหนมึงอธิบายดิ
ฟันเรา ไม่คือกูก็เนี่ยแหละกูมีการฟอกสีฟันแต่อย่างที่บอกว่ากูก็กินกาแฟทุกวันแล้วมันก็คุณเดิมของกูไม่ได้เป็นคนที่ฟันขาวอยู่แล้วมันก็จะเหลืองกูก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกูอยากทำให้ฟันกูขาวขึ้น
อืม อืม
อืม
แต่มันไม่อยากฟอกแล้วไงกูไปทำอันที่เรียกว่าวีเนียมา
อ่า
เออคือจริงๆอ่ะแนะนำก่อนว่าถ้าใครอยากมีฟันที่สวยนะมึงต้อง maintain เช่นมึงต้องขูดหินปูนเป็นประจำ
อืม
อืม
คราบ plaque ต่างๆมึงต้องใช้ dental floss ทุกวันมันจะทำให้ฟันมึงอยู่ดีมากแต่เหตุผลที่กูไปทำวีเนียเนี่ยอย่างที่บอกกูเป็นคนมีฟันเหลืองเป็น main กูเกลียดฟันตัวเองมาตลอดกูไม่เคยมีความมั่นใจในรอยยิ้มและกูเป็นคนฟันผุง่ายมาก
อืม
ถึงขั้นเคยไป test ว่ากูมีปัญหาที่น้ำลายหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าฟันผุง่ายมากเมื่อก่อนอ่ะกูเป็นคนที่ทำฟันบ่อยมากแล้วแม่กูรู้สึกว่ามันเปลืองเงินแม่ก็จะใช้วัสดุที่เป็นโลหะที่เวลามึงอ้าปากมันจะดำๆข้างในทั้งฟันเลยกู
ว้าว อืม
อ๋อ
อายมากเพราะว่ากูรู้สึกเหมือนฟันกูไม่สวยมันจะเห็นร่องรอยของการที่มึงมีแมงกินฟันอะไรอย่างเงี้ย
งั้นตอนนั้นมึงมีสีดำเต็มเลย
โอ้โหเยอะมากเยอะมากแล้วมันทำให้กูไม่เคยมั่นใจเลย
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แล้วมึงแก้ยังไง
กูค่อยๆตอนนั้นกูเริ่มเก็บเงินแล้วเปลี่ยนทีละซี่
อืม
เก็บเงินทีละนิดไปทำไปแก้ไปแก้แต่ตอนกูมากรุงเทพกู
เขาสู้ชีวิตมากเลยมึง
suffer ก่อนช่วงแรกเพราะว่ากูเคยเจอกรณีที่ทำมาแล้วไม่ดีแล้วกูเสียวฟันแล้วกูต้องรักษารากแล้วกูก็เลยต้องแก้เยอะจนกูมาหาคลินิกปัจจุบันตอนนี้บอกก่อนว่าที่กรุงเทพกูมีคลินิกประจำของกูแล้ว
อืม
อ่ะอืม
แล้วหมอเขาก็จะบอกกูทุกอย่างเฮ้ยช่วงนี้ควรจะดูเรื่องนี้เฮ้ยช่วงนี้กูควรจะดูแลเหงือกมากขึ้นเพราะเหงือกกูมันเริ่มแดงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ว้าว
มันก็เลยทำให้กูอ่ะชอบกับคลินิกที่กูทำปัจจุบันมาก
มึงไปหาที่ไหน
แล้วมึงไป search เจอได้ไง
คือกูรู้จักกับแม่หมอตอกแตกชีเป็นคนที่ยิ้มออกมามีช่วงที่เขาฟันสวยกูเลย
อืม
เออ
โทรไปถามเขาว่าแม่ทำฟันที่ไหนอ๋อหนูอยากทำแบบแม่บ้าง
เออ อืม
เออ
ขาวลอยออกมาเลยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขาไปคลินิกนี้หมอชื่อหมอวินคลินิกที่กูไปนะชื่อทันคลินิกอยู่สีลมเอชคือกูอ่ะไปตั้งแต่คลินิกแรกของเขาจนตอนนี้เขามาเปิดอีกอันนึงแล้วเว้ยซึ่งกูไปเพราะว่ากูชอบเขามากเขาดีไซน์ให้กูแบบเป็น
ทัน เออ
special ของแต่ละคนคือตอนแรกกูไม่ทำกูส่งอีชัดไปก่อน
เออ
เพราะว่าการทำวีเนียร์มันคือการศิลปะเหมือนเนะก็จะมีลายเส้นของเนะวีเนียร์หมอแต่ละคนก็จะมีลายเส้นที่แตกต่างกัน
อืม อ้าวจริงเหรอ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ใช่มันไม่ได้หมายความว่าฟันปลายอยู่บนหน้ายิบแล้วมันจะเหมาะกับหน้ายิบนะกูส่งอีฉัดไปก่อนอีฉัดเนี่ยเป็นทอมซึ่งอีฉัดเนี่ย
เป็นน้องอีปาย
เป็นทอมเป็นน้องกูแล้วมันก็บอกมึงฟันหน้ากูแตกกูเลยโทรไปมึงไปหาหมอวินเลยเดี๋ยวกูไปจ่ายตังค์มึงไปทำก่อนมันต้องตัดเหงือกเพราะว่าหมอวินก็โทรมาบอกกูว่าฉัดอะเป็นทอมแต่เขาฟันเล็กมันจะทำให้เขาดูตะมุตะมิแต่เขาอยากจะ
เออ เออ
masculine ขึ้นเพราะเขาเป็นทอมดังนั้นเขาขอดีไซน์ฟันให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงได้ไหมเขาโทรมา
เฮ้ย
อืม
ก็เลยก็เลยตัดเหงือก
ถามกู เขาก็เลยตัดเหงือกเพื่อทำให้ฟันฉัดมันใหญ่ขึ้นแล้วหน้าเขาจะได้ดูแมนขึ้น
แล้วจริงปะ
แล้วมันก็เหมาะสมกับ ratio ของหน้า
แล้วมันทำขาวได้ปะ
ว้าว
มันทำได้หมดมันมีสีเรียงเลยมึงเขาก็มาบอกเลยว่าสีกูเนี่ยฟันปัจจุบันเนี่ยมันคือเฉดสมมติเบอร์สี่แต่เขาแนะนำว่าถ้ากูอ่ะเป็นคนในวงการบันเทิง
อืม
ขอแนะนำให้ทำเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์เลยเพราะเวลาถ่ายรูปออกมามันจะโดดเด่นแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากทำเบอร์สี่ให้เท่ากันอ่ะได้นะเขาไม่ติด
อื ม อ่ะ
แต่เขาแนะนำจริงๆเขาจะเป็นคนดีไซน์ว่าเนี่ยคนเนี้ยถ้าหน้าฟันทรงเนี้ยต้องสวยแน่เลย
อืม อุ๊ย ฟันมีทรงด้วยเหรอ
มึงมึงรู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะสมมติถ้ามึงหน้ายาวอะเนะถึงมีฟันกระต่ายหน้ายาวได้เพราะมันเข้ากับหน้านี้แต่ถ้าเกิดว่าฟันเนะที่มันยาวอย่างเงี้ยมาอยู่หน้าคนอื่นมันอาจจะไม่พอดี
เอ
อ๋
แต่อันเนี้ยมันคือ
อ
อ
golden ratio สัดส่วนมันต้องเท่ากันแต่บางคนเขาอยากน่ารักสมมติถ้าเนะบอกว่าเนะอยากน่ารักกว่านี้
เนยยังน่ารักขึ้นค่ะ
คือมันอาจจะต้องทำให้ฟันเนะเล็กลงมันต้องทำวีเนียร์เพื่อให้เปลี่ยนรอยยิ้ม เปลี่ยนหน้า
เฮ้ย
ที่บอกว่าเปลี่ยนรอยยิ้มอะคือยิ้มเดิมแต่แฉกข้างในเป็นยังไงเนี่ยมัน make a difference ของมึงนี่คือทรงไหนเหรอเดี๋ยวยิ้มสิ
แล้วมันเปลี่ยน เชี่ย
เอออยากรู้เลย
อันนี้คือทรงไหน
กูบอกว่าฟันเดิมของกูข้างหน้ามันจะมีหยึกหยักกูไม่ชอบและกูกูรู้สึกว่าฟันหน้ากูสองอันเนี้ยเมื่อก่อนมันใหญ่มากกูเกลียด
เออ เออ
กูบอกเขาว่ากูทำยังไงก็ได้ให้มันเหมาะสมกับหน้ากูให้กูดูหวานขึ้น
อืม อ่าหวาน
อ่
แล้วมันหวานขึ้นจ
ขึ้นอ่
าไอ้ห
ริงๆ
า
วานขึ้นจริง
คือกูเป็นคนเอาจริงกูเป็นคนดูอาจจะดูร้ายแต่จริงกูเป็นผู้หญิงที่ชอบอะไรหวานๆเช่นแบบ
ๆอ่า
เออ
อยากแต่งหน้าโซนตะมุตะมิอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อืม
กูบอกเขากูบอกโจทย์เขาเลยกูโยนไปเลยว่ากูต้องการแบบนี้เขาก็บอกโอเคงั้นขอให้เขาเป็นคนดีไซน์เพราะว่ามันเป็นลายเส้นนะมึงเข้าใจปะ
อืม
อ่ะทีเนี้ยของกูเนี่ยต้องมีการตัดเหงือกซึ่งเขาก็บอกกูว่าถ้ากูไม่ตัดเหงือกเนี่ยมันจะทำให้ฟันกูมันจะไม่สามารถมีไซส์ที่ยาวขึ้นได้เพราะฟันจริงของกูมันเล็กกว่านี้
เออว่ะ มึงยาวขึ้นว่ะ
กูก็แบบอ่ะแล้วถ้ากูไม่ตัดทำยังไงเขาก็บอกว่าถ้ากูไม่ตัดเนี่ยฟันมันจะล่นลงมาเพราะว่าการที่เราจัดฟันแล้วเข้าไปเหงือกมันจะล่นลงมานะทำความสะอาดไม่ได้เหงือกมันจะอักเสบโอเคงั้นกูก็ตัดเหงือกแต่กูชอบที่หมอกูแนะนำก็คือว่าเขาให้กูจัดฟันใหม่กูก็บอกว่าเอาจริงๆกูไม่รู้สึกว่ากูมีปัญหาเรื่องการจัดฟันเขาก็บอกว่าเข้าใจแต่การทำวีเนียร์แน่นอนโครงสร้างของกูเขาเอ็กซเรย์เลยเขาถ่ายรูปทุกมุมของมึงให้เห็นว่าตรงกลางกูสวยนะแต่ตรงเนี้ยฟันหน้ากูอ่ะมันยื่นออกมานิดนึง
อ๋อ อืม
อ่ะเกตที่กูบอก
ทำให้ ratio
เออ
ไง
มองข้างกูไม่สวย
เออ
เอ้
เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามันกดลงไปได้อีกนิดเดียวมันจะสวย
ย
perfect เขาก็เลยขอจัดฟันกูกูบอกก่อนว่ากูเป็นคนกลัววีเนียร์มากเพราะว่ามันมีคำพูดว่าแบบวีเนียร์นะมันจะแตกมันจะหลุดซึ่งกูกลัวกูก็เลยบอกเขาว่ากูขอทำแค่ข้างบนเขาก็อ่าได้เขาทำแค่ข้างบนเขาจะให้มึงยิ้มก่อนเนี่ยมันจะเห็นประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าบางคนมันยิ้มไม่เห็นสุดมันอาจจะทำแค่ข้างหน้าก็ได้กูก็บอกว่ากูขออยู่กับวีเนียร์ข้างบนนะประมาณปีนึงก่อนนะเพื่อดูว่ากูใช้ชีวิตกับมันได้ไหม
อืม อ๋อก็ทำแค่ตรงที่เห็น อืม
สรุปสองสีผิดกันมากเลยใช่ตอนนั้นอะ
ผิดกันจนเหี้ย
หนูกูไม่เห็นสังเกตเลยอะตอนมีสองสีมาเหรอ
ใช่แต่กูรู้สึกด้วยตัวกูเองเพราะว่าเวลามึงเห็นสิ่งที่มันมีสิวสมมติมึงมีสิวอะมึงจะเริ่มเห็นสิวมึงชัดเจนขึ้น
ใช่เพราะว่าตอนนี้มึงขาวมากบนล่างอะ
ใช่ ใช่แล้วกูอ่ะก็เลยอยู่กับมันประมาณปีนึงตัดสินใจไปทำฟันล่างเพิ่มแต่ตอนทำฟันล่างมีปัญหาอีกเพราะว่ากูไม่ได้เตรียมตัวสำหรับทำวีเนียร์ฟันล่างกูต้องจัดฟันล่างใหม่
ขอโทษนะคะมันเลยเป็นคำถามที่ว่าจะทำวีเนียร์ทีเนี่ย take time นานแค่ไหน
จะบอกว่าถ้าคลินิกอื่นกูไม่รู้แต่ที่นี่เขาทำที่พื้นฐานเขาก็บอกกูเลยว่าเขาอาจจะใช้เวลานะแต่พื้นฐานกูจะดีวีเนียร์มันจะอยู่กับกูได้ยาวนานกูไม่ต้องใส่รีเทนเนอร์อีกเลยวัสดุที่กูใช้นะเป็นเซรามิกแต่ถ้ามันเป็นวัสดุที่ถูกกว่านี้ composite อาจจะอยู่ได้สามปีห้าปีอาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทรงหน้าได้ด้วยนะเปลี่ยนทรงปากได้อีก
เสีย เฮ้ย
มันคือการทำศัลยกรรมอ่ะมึง
หรอ
หรอมึงมีซีกฟันไหม
มีซีกฟันปกติเหมือนฟันทั่วไป
ไม่ใช่ว่ามันครอบเป็นไม่ใช่
ไม่เลย
ก็คือ dental floss ได้
ได้ปกติควร
dental floss ได้แยงอะไรเข้าได้
ตอนนี้ฟันกูทำทุกอย่างได้เหมือนฟันปกติและต้องมีการดูแลเหมือนฟันปกติด้วย
ในยิ้มที่ก็คือเนี่ยกูจะเอารูอะไรเข้าไปก็ได้
ได้หมดเลยแล้วก็อยากให้มันห่างความห่างเท่าไหร่ได้หมดเลย
โอ้ my god ขอถามเรื่องพื้นผิวที่มึงบอกมันมีอะไรให้เลือกหรอ
จริงๆ composite กับมีเซรามิกซึ่งเซรามิกมันก็จะดีที่สุดมันก็จะวาวมันจะใสต่อให้กูกินกาแฟร้อยแก้วฟันก็จะไม่เหลืองขึ้นเลย
กาแฟร้อยแก้ว ไม่เหลืองหรอ
เซรามิก
แล้วมันก็แข็งแรงพอที่กูจะสามารถกินทุกอย่างได้ที่ไม่ใช่อ้อยอ่ะแล้วก็การดูแลของกูอย่างที่นี่ที่กูชอบอีกอย่างหนึ่งของการดูแลคือตอนกูไปเนี่ยเวลาเขาขูดหินปูนที่นี่เขาก็จะมีบอกกูว่าเดี๋ยววันนี้จะทำ air flow ให้กูด้วยกูก็ air flow คือเหี้ยอะไรวะคือมันเป็นการเป่าผงทรายเข้าไปขัดในจุดเล็กๆที่มันเข้าไม่ถึงกูก็ว้า
Airflow คืออะไรอ่ะ ว้า
แล้วมึง
ว
ว
รู้สึกถึงลิ้นมันแบบแบบมีทรายปะ
รู้สึกมีทรายตอนทำแล้วก็รู้สึกสะอาดถึงซอกแล้วเขาก็จะทำฟลูออไรด์เคลือบ
เขาขูดหินปูนเจ็บไหมที่นี่
ไม่เจ็บสะอาดเสร็จเขาบอกว่าอมน้ำยาบ้วนปากไว้หน่อยนะกูก็แบบอมน้ำยาบ้วนปากเอออมสรุปน้ำยาบ้วนปากเป็นสูตรที่เขาผสมเองมันทำให้มึงน้ำลายออกมามากขึ้นแล้วมันทำให้คราบพลักไม่ติดที่ฟันมึงปากมึงจะหอมมากเพราะมีคอนเซ็ปต์ไว้ว่าปากฉันต้องพร้อมเสมอเช่นแบบสมมติเวลาเราต้องใกล้ใครขณะที่กระซิบข้างหูกลิ่นปากเราก็ต้อง
อืม เออ
เอาจริงนะมึงเพราะว่าฟันปากหรืออะไรเงี้ยเสน่ห์แบบพูดอะไรนิดนึงมึงเคยเห็นดาราบางคนที่เวลาเขาพูดแล้วมึงหยุดมองเขาไม่ได้ไปเรื่อยๆปะ
หอมเขาพูดกับกูอย่างนี้ เออ
หนึ่งในนั้นคือพี่ป๊อกปิยธิดา
จริง
โอ
ที่เวลาเขาพูดปากเขาจะแมวแมวแล้วฟันเขาก็ดูขาว
้
อ๋อจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าพอกูโตมานะกูเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะบางคลินิกอย่างคลินิกที่กูไปเนี่ยเขามีแผนกเด็กก็คือเขาสามารถดูแลได้ตั้งแต่ลูกเด็กเลยว่าแบบฟันเนี่ยโตมามีแนวโน้มที่จะเป็นยังไง
อืม เออ
หุยเฮียนี่กูไม่เคยรู้เลยว่า
จะอูมไหม มึง
ร้านทำฟันเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีดีขนาดเนี้ย
มันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
คืออันนี้เขาก็สนับสนุนให้พาเด็กไปตั้งแต่เป็นฟันน้ำนมแล้วก็ไปสแกนเลยว่าลักษณะของฟันเราเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะเป็นยังไง
ใช่ไปดูแล ใช่จะเป็นโรคอะไรไหมหรือว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตอ่ะเราจะได้ดูแลตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
รวมถึงมีแผนกที่เป็นผ่าตัดซึ่งมันไม่ได้มีทุกที่นะ
เออ
อืมอืมยังไง
ในการที่จะผ่าตัดเพราะบางคนมันมีปัญหาเยอะกว่าการที่จะแค่ดูแลประจำปี annual อะไรเงี้ยเออ
อ่ะแล้วที่บีบอกว่าที่ของมึงอันเนี้ยสามารถทำให้ปรับรูปหน้าได้จริงคือยังไงอ๋อ
คือเขาไม่ได้เชิงปรับรูปหน้าเขาบอกว่าปรับรูปหน้าเนี่ยมันต้องดูก่อนว่ามันเกิดจากอะไรแต่หมายความ
มี
อืม
ว่าจริงๆแล้วอ่ะกูถามว่าเฮ้ยเนี่ยหมอถ้าหนูจัดฟันหน้าจะเล็กลงไหมหมอบอกว่าคำว่าเล็กของคนเราไม่เท่ากันนะถ้าจะให้โครงหน้าของคนที่เป็นสี่เหลี่ยมมาหน้าวีอยู่เท่าปลายมันทำไม่ได้
คุณอาจจะต้องแบบบินไป
ใช่เขาบอกว่าแต่ถ้าถามว่ามันจะทำให้คุณดูดีขึ้นได้ไหมอ่ะมันทำได้อยู่แล้วนึกออก
เกาหลีหรือเปล่า อืม
อืม
ปะเพราะฟันมันคือสิ่งใหญ่บนใบหน้า
อืม
อืม
จริงๆอืม
อืม
อืม
ฟังแล้วกูอยากไป airflow มาก
กูอยากไปรู้เพราะว่ากูจำได้ว่าที่อยากมาคุยเรื่องประเด็นเนี้ยเพราะว่าอย่างนดเองอ่ะหรือบางคนน่ะเขามีปัญหาเรื่องฟันหน้าแตกอย่างน้องฉัดเองนดก็เช่นกันเพราะว่ากระดูกคนอ่ะมึงมันไม่เท่ากันมันแล้วแต่
เอออีฉัด
ดี เอ็น เอ ของบ้านบ้านนั้นอย่างกูเนี่ยฟันหน้าที่แข็งแรง
อืม
มาก
ของกูฟันหน้าแข็งแรงมาก
ใช่แต่นดเนี่ยบางคนกระดูกเขามันเปราะเขาเคยเหมือนเล่นคอนเสิร์ตแล้วฟันไปชนไมค์บิ่นเลย
หรอ
ในปัจจุบันเขาฟันบิ่นอยู่เดี๋ยวกูจะพานดไปดีไซน์เผื่อว่าหน้านดจะดูยาวขึ้น
เออ
กูอยากไปด้วยอ่ะ
เออ
ไปด้วยกันปะ
ไปเลยไป
ไปด้วยกัน
โอเค
ทำไปทำได้อยู่สีลมเอชนี่เองไม่ไกลมากมึงชื่อทัน
อืม
อืม
คลินิกชั้นสามกูบอกโปรโมทให้เพื่อหมอ
อ่ะ เฮ้ยเพื่อหมอเหอะเพราะอุตส่าห์
เขาดูแลกูมันยาวนานมาก
เอาจริงๆเนว่าถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจหรือว่ากลัวว่าอะไรก็คือแค่เข้าไปปรึกษาก่อนพูดคุยก่อนได้เห็นก่อนที่พี่ปายจะทำอ่ะปายบอกเนว่าเขามีสกงสแกนแล้วเหมือนทำให้ดูก่อนไม่ใช่ว่าเลือกตามจินตนาการแล้วทำเลย
อืม ใช่ อ๋อแล้วที่เนี้ย
อ๋อ
กูแนะนำนะว่าถ้าไปคลินิกเขาทำฟันมึงเสร็จเขาอุดหรือเขาอะไรเขาจะให้มึงไปเอ็กซเรย์ก่อนเว้ย
อืม
อืม
เพื่อดูว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันเข้าไปลึกแค่ไหนมันอุดพอดีไหมเพราะว่ากูเคยไปทำที่นึงแล้วเขาเป็นการรักษารากแล้วพอเขาทำไปอ่ะเขาวางเครื่องมือไปปุ๊บแต่จริงๆอ่ะมันควรจะต้องลึกกว่านี้
เฮ้ยดีอ่ะ อืม
อ่ะฮะ
อืม
แต่มันไม่เห็นไง
อืม
แต่ที่เนี้ยคือทำเสร็จปุ๊บทุกอันเขาจะดูว่ามันลึกพอไหมหรืออะไรเงี้ยเขาจะไปเอ็กซเรย์ให้มึงอีกที
อืม กูอยากรู้ว่าก่อนที่จะไปทำอย่างเงี้ยเราต้องตัดสินใจยังไงเพราะมันเสียเงินประมาณเท่าไหร่แล้วก็ rent ระยะทางอ่ะ
คือคือจริงๆการทำวีเนียร์ถ้าทำเสร็จแล้วอ่ะกูไม่ต้องไปหาเขาอีกเลยนอกจากทำแค่ขูดหินปูนประจำปีแต่ระหว่างทางเนี่ยคือมึงต้องมีเวลาไม่นับกรณีการจัดฟันนะเพราะจัดฟันแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่ละเวลาทำเสร็จปุ๊บเขาจะต้องทำวัสดุทดแทนให้มึงซึ่งอันนั้นอะหมอเขาจะมาปั้นเหมือนคล้ายๆรีเทนเนอร์ครอบเข้าไป
อ่ะ
อืม
แต่อยู่กับมึงไปเดือนนึงหลังจากหนึ่งเดือนเขาจะมาทำวีเนียร์จริงให้มึง
อาจัดฟันนานเท่าไหร่
เจ็ดเดือนแล้ววีเนียร์แต่ละซี่เนี่ยก็คือมึงเลือกได้กูไม่แน่ใจราคากูจ่าย
แต่มึงทำทุกซี่นะเนี่ย
กูทำทุกซี่แต่เมื่อก่อนน่าซี่ละประมาณหมื่นหมื่นสองอะไรเงี้ยกูไม่รู้ราคาปัจจุบันเพราะกูทำนานแล้วเอางี้ราคามันก็เปลี่ยนแล้วแต่ซี่อย่างที่บอกว่าเขาจะให้มึงยิ้มก่อนว่าเฮ้ยตอนยิ้มอ่ะมันเห็นแค่นี้นะคุณทำแค่นี้ก็ได้
อืม อืม
คุณไม่ต้องทำทั้งหมดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่มึงเอาแบบสุด
เพราะกูยิ้มกูยิ้ม
ครบ
สุด
เห็นหมด
อ่ะทีนี้มาเรื่องความเจ็บเออกูอยากรู้ว่าตัดเหงือก
เจ็บเลย
ตัดเหงือกตัดเหงือก
เอยอะไรเอยเจียฟันเอยดูฟังดูน่ากลัวแบบเจียวไหม
อ่ะ กูกูบอกเลยว่ากูบอกหมอเลยว่าหมอเอาจริงป่ะเขาว่าตัดเหงือกดูรุนแรงแต่จริงๆมันไม่แรงขนาดนั้นมึงเขาตัดน้อยมากจริงๆมันแค่แบบหลักมิล
แล้วมันทำไงฉีดยาชา
ฉีดยาชาแล้วเขาก็จะเอาเลเซอร์มาตัดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วเขาก็
แล้วก็ อ๋อเลเซอ
อ๋อ
ร์
เย็บไว้ให้มึงซึ่งมันจะตึงๆเหมือนเวลามึงเย็บแหละแต่ว่ามันกินข้าวได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติ
ตอนมึงเย็บพวกกูไม่เห็นเห็นว่ามึงมีกาว
มึงมันไม่เห็นแค่คำพูดมันดูน่ากลัวแต่จริงๆ
ทุกอย่างที่มึงพูดมันน่ากลัวมาก
แต่จริงๆมันไม่น่ากลัวเว้ยแล้วมันไม่เจ็บมันแค่ตึง
อ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือประสบการณ์ถ้าเกิดใครถามว่าพวกเรามีรอยยิ้มที่สดใสได้ยังไงทำอะไรมาบ้างนะคะก็นี่คือประสบการณ์คร่าวๆจากพวกเราอย่า
เออถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับวีนงวีเนียอะไรเงี้ยก็ลองพิมพ์มาเพราะว่าคำถามมันเยอะมากเพราะก่อนที่กูจะไปทำกูก็
ศึกษา
หาข้อมูล
เออเยอะมากเพราะว่าตอนที่กูทำอ่ะมันก็ค่อนข้างใหม่แล้วกูก็กลัวด้วย
อืม
อืมนี่ขนาดกลัวนะสามสิบหกสี่โอเคแล้วถ้าเกิดใครที่ไม่รู้จริงๆว่าจะไปทำที่ไหนหรือปรึกษาก็นี่เปิดคลินิกของพี่ปายแล้วนะคะ
เออ เดี๋ยว ฟันมนุษย์มีสามสิบสองเนาะ
สามหกเลยเหรอ เออกูก็ไม่รู้นะว่ามีสามสิบสองลืมไปแล้วอะ
ลืมไปแล้ว
เออ
เอาเป็นว่าก็อาค่ะคลินิกหมอวินนะคะทันคลินิกยินดีต้อนรับ
ทันคลินิก
ทันคลินิก
เผื่อไปลอง
ไปหาไปหาคิวใครได้คุย
บ้าง
โอเคแล้วกูชอบมากเลยเสื้อกูดูเป็นแบบเหมาะกับเรื่องฟัน
เพื่อน ไม่ หวังว่าจริง
มึงตั้งใจใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจ
มึงตั้งใจใช่ไหมเจ้าฟันกระต่าย
บาย